ครับสวัสดี ครับผมครับสวัสดี FC ทางช่องครับสวัสดีพี่น้องทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สูตรคำนวณครับลาวพัฒนาข่าวลาวพัฒนาเด้อพี่น้องครับลาวพัฒนาครับ เลข 4ตัวครับเลข4ตัวครับ ประจำวันที่ 23ครับ23เดือน1ครับ2568ครับงวดที่ผ่านมาเลข4ตัว9685ครับ เลข4ตัว9685ครับเลข3ตัว685ครับ เลข2ตัว85ครับเลขตัวเดียว เลข5เด้อ เขามารับชมกันครับ มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องของเมืองกันครับอ่ะครับ85685ครับเขามารับชมกันลาวพัฒนาครับเลข4ตัวครับ ก็ครบพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดติดตามไว้ครับจะได้เห็นคลิปต่อไปง่ายๆครับดูงวดที่ผ่านมาพี่น้องครับดู ชุดวินครับ678294ครับตัวเด่น8ครับ ให้894พี่น้องครับมันออกอย่างมันออก685พี่น้องครับจะว่าเสียดายครับเสียดายแน่เด้อจะว่าเขามารับชมกันครับเอา มาเมื่องวดนี้แสดงยังครับมารับชมกันกับเลข4โตครับมาดูสถิติ ของเลข4โตครับ ครับ ก่อนสิไปรับชมมาเมืองคำเตือนจากทางช่องกันรับชมคำเตือนกันก่อนเอาครับคำเตือนครับ สูตรคำนวณตัวเลขที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังจากสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับรับชมเพื่อเป็นแนวทางครับจากช่องครับเลขเด่นสูตรหวยพารวยครับ อาจารย์ไปตึงเงิดเด้อว่าไล่กับ0628791983ครับอย่าลืมตรงนี้ครับรับชมเพื่อเป็นแนวทางครับรับชมเพื่อเป็นแนวทางจะว่าขอบคุณครับเอาครับ มักค่อยเอาว่ามักกะพานไปเอาเข้ามาติดตามรับชมกับลาวพัฒนากับเลข4โตพี่น้องกับลาวพัฒนาเลข4โตครับ มาเมื่องาน สถิติของลาวพัฒนาครับมาดูกับ เดี๋ยวจะเขียนให้เมืองพี่น้องครับสีเมืองก็คืออัน งวดที่ผ่านมานี่อัน9685ครับ ย้อนหลังไปก็7789ครับ7789ครับ หลังไปกับ4182ครับ ย้อนหลังไปก็8060ครับ8060พี่น้องดูครับ มือนี้ครับ สลับมือนี้ครับพี่น้องดูดีครับเลข4ตัวเด้อครับเลข4ตัวครับ เลขเด่นตัวแรกก็คือเลข หยังพี่น้องครับเลขหยัง เลขเด่นตัวแรกก็คือเลข8ก็เลข8ตอนมาแรงครับเลข8มาแรงเด้อครับเลข8ช่วงนี้มาแรงครับ ตามด้วยครับกำลังวัน กำลังวันก็คือเลข6กำลังวันก็คือเลข6ครับ ตามด้วยพี่น้องดูครับตามด้วยเลข9เลข9นี่กำลังแรงเห็นบ่นี่เลข9กำลังแรงครับ เลข9ตามด้วยเลข9ครับ อ่ะครับ มันบ่ใครออกพี่น้องมันบ่ใครออกก็ตามด้วยเลข9เด้อครับ อันเลข6เนี่ยกำลังวันนี่ขาดเลข4บ่ได้เด้พี่น้องครับเลข6นี่มันมักคู่กับเลข4ครับ เลข6มักคู่กับเลข4ครับ เลข4เนี่ยมัก อ่ะครับนี่คือเลข4ตัวครับเลข4ตัวเดี๋ยวพี่น้องจะดูให้เลขกันชุดวินเลข6ตัวให้ครับ จะว่า4มันบอกแล้วพี่น้องจะได้ซื้อไหมนะ4 9 6 8 4คู่กับ2กับ7อ่ะครับนี่คือ ชุดวินเลข6ตัวเด้อครับ มาดูเลข4ตัวกับ4 9 6 8 4 9 6 8กับเลข3ตัว9 6 8กับเลข2ตัว6 8กับเลขตัวเดียว เลข8อ่ะครับ ขอให้มันค่อยปังๆโชคดีครับทุกอย่างแล้วตบุญภาวาสนาครับสูตรคำนวณตัวเลขครับ ลาวพัฒนากับเลข4โตครับประจำวันที่23ครับเดือน วันที่23เดือน1 2569เด้อครับเข้ามารับชมกันเอาครับ มาดูเลข4ตัว ชุด2ตัวชุด2ตัว9 6 9 4ครับ98 68 64แล้วก็68 64แล้วก็48อ่ะนี่คือเลข ชุด2ตัวครับในชุด4ตัวครับเมื่อนี้เลข4ตัว4968เด้อครับเลข3ตัว968เลข2ตัว68เลขตัวเดียว เลข8อ่ะ ขอบคุณในไลน์ที่เขามารับชมกันครับ มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องเขาเหมือนกันครับสำหรับสูตรคำนวณตัวเลขครับลาวพัฒนาครับประจำวันที่ 23 ครับเดือน 1 2569 เด้อครับ มื้อนี้ชุด4โต 4968 ครับเลข3โต 968 เลข2โต 68 เลขตัวเดียวเลข 8 ครับสำหรับชุด2โต 96 94 98 68 64 แล้วก็ 48เด้อครับสำหรับชุดวินก็คือ 72 49 68 ครับขอบคุณในไลน์ที่เขามารับชมกันครับ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เด้อพี่น้องครับ อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ก็กดแชร์กดติดตามพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่เป็นตะเงิดเอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ